ผมเห็นเขาขาย ไอ้ น้ำอ้อยอ่ะ โหกำไรโคตรดีเลย แต่เขาออกแบบแปรรูปนะ
อ่ะ
มา
เอาไปดูแล้ว
วิ่งชิบหายเลยไหนเนี่ย เก็บอุปกรณ์
มันจะมองชัดขึ้นเนี่ย
เฮ้ยปิดสวิตช์ด้วยนะ เป็นหน้ากากเชื่อมออโต้
ปิดยังไง
ปิด
ตกลงจะเอาคันไหนไป
ไม่เปิด
ไอ้คันนั้น
ไม่เปิด
เกม
ปิด
ปิด
ไม่เอาคันเยอะเลย นี่เกมเอาวันที่เท่าไหร่
ฮะ
จะกลับวันไหนอ่ะ
คือแต่ว่าตะวันไปโรงเรียนได้สิ เรียนเบื้องนั้นเนาะ
เวลานั้นเราก็เอาฟืนใส่ข้างล่างนะครับ เป็นเตาอย่างง่ายนะครับผม
โอ้
ครับหลังจากเราได้ทำเตาสามขาเสร็จแล้วนะครับ เรามาทดสอบการใช้นะครับ ใช้ดีนะครับผม เตาตัวนี้ข้อดีคือ ง่ายนะครับ ลักษณะการทำรูปเตาคือทำเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เพราะว่าจะได้วางหม้อวางกาได้สะดวกนะครับ เตาแบบนี้ใส่ฟืนได้รอบทิศทางนะครับ เหมาะแก่ การต้มกา ตั้งไฟ ต้มน้ำ ปิ้งย่างนะครับผม ได้หลายสไตล์นะ ข้อดีคือ ผิงไฟได้รอบกองไฟเลยนะครับผม เตาลักษณะนี้จะให้ความร้อนในการผิงไฟได้ดีนะครับ เพราะมันกระจายออกรอบทิศทางนะครับ แต่ถ้าเป็นเตาเหล็กแบบนี้ก็จะเน้นการหุงต้มที่ มีปริมาณ น้ำมากนะครับผม ปริมาณในการประกอบอาหารที่เป็นจำนวนมาก นะครับ เตาตัวนี้จะเน้นความง่ายครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมก็ มารีวิวเตาที่มันง่ายสุดๆเลยนะครับผม ลงทุนไม่กี่บาทนะครับผม ลงทุน เอาของเก่ามาก็ได้ไม่ต้องลงทุนซื้อเหล็กก็ได้นะครับผมไปหาเก็บเศษเหล็กมานะครับ มาทำแล้วก็ประหยัดได้เตาแบบ มาตรฐาน3ขานะครับ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เวลาเราเดินป่าเราก็พกพาสะดวกนะครับ ไม่หนักมากนะครับ ถ้าอยากได้ง่ายกว่านี้ก็คือ เอาก้อนหินนะครับมาวาง นะครับ ก็จะง่ายกว่านี้อีก <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง บอกลานะครับผม สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ